แจม
จ้ะ
โอ้ยตกใจแรงตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็เป็นของเราอย่างนี้
ครับผมพี่อยากรู้ว่าแจมชอบไปเที่ยวไหน
จ้า ถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยชอบไปเที่ยวทะเล
นั่นคือประจำเป็นคนกรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเวลาที่อยากไปทะเลเพราะว่าที่บ้านไม่มีทะเลแต่ของพี่เนี่ยพี่อยู่ชลบุรีบ้านมีทะเลพี่อยากมากรุงเทพพี่อยากมาดูวัดพระแก้วอยากมาดูวัดอรุณอยากมาดูแม่น้ำเจ้าพระยาสวยนะ
ค่ะ สวยค่ะ
คือแล้วพี่โชคดีที่มีโอกาสได้เรียนที่มหาวิทยาลัยศิลปากร
โอ้ยอยู่ตรงนั้นเลย
แล้วก็ใช่แล้วคือไปได้ทุกวันเลยแล้วมีสนามหลวงมีท่าพระจันทร์มีอะไรโอ้โหสวยงามมากแต่ว่าตอนนี้มีน้องเดอะ
ท่าพระจันทร์
star คนหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันและเขาก็เพิ่งเข้ามากรุงเทพเขาเข้ามาทำงานน้องแคน
มาถึงกรุงเทพก็ทำงานอย่างเดียวเลยไม่ค่อยมีโอกาสได้เที่ยวงานยุ่ง
ใช่ แต่ว่าช่วง Fish Eye วันนี้นะครับผมเราจะขออาสาพาน้องแคนไปเที่ยวกรุงเทพ
ช่วง Fish Eye
สวัสดีครับแคนเดอะ star 8ครับผมก็ตอนนี้นะครับแคนอยู่กับรายการ Star Club นะครับถ้านับจริงๆนะฮะตั้งแต่ออกจากบ้านเดอะ star มาเนี่ยแคนก็ยังเรียกว่ายังไม่ได้เที่ยวกรุงเทพแบบชัดเจนจริงๆบีก็แบบว่าไปผ่านนู่นผ่านนี่บ้างแต่ว่าวันนี้นะครับก็เลยถือโอกาสมากับรายการ Star Club นะครับวันนี้เลยเลือกที่เที่ยวก็เลือกที่นี่นะครับที่มิวเซียมสยามเพราะว่าคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นศูนย์รวมความเป็นกรุงเทพความเป็นประเทศไทยคิดว่ามาที่นี่น่าจะได้ครบเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าสังเกตอยู่ดีๆนะฮะผมอยู่ในซุ้มที่ค่อนข้างดูเป็นคุณชายมากแต่ว่าของจริงอยู่ด้านในครับจะเป็นยังไงตามมาดูเลยครับผม
ไม่รู้เธอจำได้ไหม
โอ้
ดูเธอ รักฉัน ไม่มี
เข้ามาตอนแรกก็ ตกใจครับมันอยู่ต่างประเทศตกลงนี่กรุงเทพจริงหรือเปล่า นี่นะครับเราอยู่ในห้องซึ่งห้องนี้เนี่ยจำลองกรุงเทพนะครับในยุค 60 ก็คือ 1960 นะครับก็ตอนนั้นหลายๆคนที่ดูก็อาจจะยังไม่เกิดนะฮะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับ เรียกว่าประชาชนคนที่มาเที่ยวเหมือนกันนะฮะจะมีเด็กๆเยอะแยะเลยครับผมว่าเราไปดูตู้เพลงกันดีกว่าครับมา
ไปกัน ไม่ไหว หลายเรื่องที่ไม่เข้าตา
โอเคครับก็ด้านหลังผมนะครับก็เหมือนว่าเป็นบรรยากาศสมัยก่อนที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยหนังกำลังเฟื่องฟูครับแล้วก็ที่จะเห็นยืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีดารารุ่นใหญ่ๆนะครับอย่างนี้ครับ สมบัติเมธินีฮะ แล้วนี่เดี๋ยวคอยดูครับนางเอกของเขา สวยมากเดี๋ยวดูฮะ สวยเปล่า เอ
ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาแต่ถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า
ครับผมก็นี่ก็เป็นรถรุ่นเก่านะครับต้องบอกว่า ตอนแรกผมนึกว่าเป็นโมเดลเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วสามารถเข้าไปนั่งได้เพราะว่าดูจากสภาพของรถแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาต่างๆน่าจะเป็นในยุค 60 จริงๆนะครับหลายคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นก็มาดูได้ที่นี่ครับเข้าไปนั่งเล่นได้เหมือนขับรถจริงๆนะฮะ ครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องที่ดูจะเก่าพอสมควรนะครับเพราะว่าดูจากบรรยากาศน่าจะเป็นเหมือนกับการเริ่มต้นช่องทีวีครับผมอย่างอันนี้ก็คือน่าจะเป็นกล้องสมัยก่อนซึ่งเขาบอกว่า ช่องแรกก็คือช่อง4บางขุนพรหมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะจำลองบรรยากาศรู้สึกว่าจะเล่นได้ด้วยมั้งเนี่ย ครับผมก็เขาบอกว่ามีบทให้ด้วยครับก็นี่น่าจะเป็นเหมือนกับการแถลงเรียกว่าเป็นการเหมือนออกทีวีเมื่อก่อนนะครับวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2489 นะครับเหมือนกับว่าเป็นวันที่กำเนิดช่องทีวีครั้งแรกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็นประวัติศาสตร์ไทยที่สำคัญอย่างมากนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลังเป็นนักข่าวอยู่ครับ
จริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมา
ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งครับว่านักข่าวคนนี้หน้าตาดีครับพอจะไปรอดได้อยู่
น้ำทั้งห้า จะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลา
ครับผมถึงตรงมุมนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นมุมของ สยามศิวิไลก็คือเป็นยุคของรัชกาลที่5นะครับแต่ว่าที่เนี่ยเขามีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถจะย้อนยุคได้โดยการแต่งตัว ให้ย้อนยุคไปยุคนั้นฮะ อยู่ที่ว่าจะเลือกใส่ฝั่งไหนดี ฝั่งนี้คงไม่น่าใส่คงใส่ไม่ได้นะโอเคครับเดี๋ยวลองใส่ฝั่งนี้ฮะเดี๋ยวลองดูครับเป็นยังไงฮะเคยใส่ตอนเด็กๆครับตอนประมาณสักป.5 เดินขบวนกีฬาสีครับ ให้บรรยากาศย้อนยุคจริงครับที่จริงอยากใส่ชุดนี้เดิน ครับผมโอเคครับดอกจัน1 2 3 5 0 0 9ครับ สวัสดีครับอ๋อ ครับจะขอโหลดเพลงเหตุผลหรือข้ออ้างนะครับ ครับของแคนอติรุธนะฮะใช่ใช่ครับนั่นแหละครับผมที่เพราะๆนั่นแหละครับ โอเคครับได้ครับโอเคได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอุ้ยราคาถูกมากครับโหลดกันเยอะๆนะฮะ
ไม่รู้เธอจำ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับเปรียบเทียบนะครับกับกรุงเทพกับกรุงศรีอยุธยาว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการมีวัดหรือว่าการวางจุดอะไรต่างๆจะคล้ายคลึงกันมากหรือว่าแทบจะเหมือนกันเลยและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเขาบอกว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นทัชสกรีนครับ ทัชสกรีนคือแตะ แล้วสัมผัสได้ มาดูนะฮะ ปึ๊บ โอ้โหเหมือนเวทมนต์เสกได้สุดยอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากรู้ว่าตรงไหนจะเปรียบเทียบกับตรงไหนเนี่ยแล้วคือแปะตรงนั้นแล้วเขาจะโยงเส้นไปอีกที่หนึ่งแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับอย่างเช่นวัดนี้ปึ๊บ อันนี้คือวัดพระศรีสรรเพชญนะครับตรงไปกับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วก็ตอนนี้นะครับแคนออกมาอยู่ข้างนอกแล้วจากข้างในเมื่อกี้ที่ดูนิทรรศการไปนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นนิทรรศการแบบถาวรก็คือจะมีการตั้งอย่างนี้เรื่อยๆนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะฮะที่นี่มิวเซียมสยามรับรองว่าได้ทั้งความรู้ความสนุกอะไรต่างๆ มากมายแน่นอน แล้วก็คราวหน้านะครับถ้าเกิดมีเวลาว่างแคนจะพาไปเที่ยวใหม่นะครับแต่ว่าวันนี้ต้องไปแล้วครับเจอกันจ้า
วันนั้นที่เธอเข้ามา บอกว่ารักกัน ไม่รู้เธอจำได้ไหม ดูเธอ รักฉัน ไม่มีเหตุผลเท่าไหร่ มองข้ามความต่างที่เรานั้นมี วันนี้ จะทิ้งฉันไป กลับรู้มากมาย ว่าเพราะอะไรต้องลา ไปกัน ไม่ไหว หลายเรื่องที่ไม่เข้าตา ทำไมกลับเห็นปัญหานับพัน ฉันไม่ได้ถามเพื่อจะทวงสิ่งใด แค่ถามเพราะอยากรู้ควรต้องทำยังไง ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาแต่ถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า จะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกรา ไม่ว่าสักคำ กลัวว่าที่ยอมให้เธอทิ้งง่ายๆไม่ถามวันนี้ แล้วรู้ทีหลังว่าจริงๆเธอนั้นยังแค่ มันคงจะปวดที่สุดรู้ไหม
แคน เราเลิกกันเถอะ
ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ ใครให้เรากลับมาแต่ถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำทั้งห้า ที่จะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกราไม่ว่าสักคำ